ใจหนูให้มาคบกั่บพี่ไม่เชื่อลองดู
ใช จำได้สิคะ สวัสดีครับ
อยากมองหนูเป็นได้แค่น้องหัวใจสีห้องของหนูนั้นพี่จองผมจะเปลี่ยนพี่น้องให้มาเป็นคู่ครองครอบครองใจ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน
ทำไงจะไม่ได้คืออะไรคนละ feel มากคืออะไร คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือคนเดิมกับเมื่อกี้เลยนะ พานางตลกดีฮะ ฮะ ฮะ คือเขาฟอลฉันยัง ดูแบบชื่อเขาขึ้นยัง ตลกหน่อย ไม่ได้อะอยากเก๊กอะ เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม เบื่อไหมที่ต้องทนเหงามาเป็นแฟนเราก็ได้นะ ใครคนหนึ่ง ว่าพี่ห่วงขึ้นไหมเต็งเบ๊หมายถึงอะไรอ่ะเขาจะขึ้นมาไหมอ่ะ คือชื่อเขามันไม่ขึ้นเลยอ่ะเธอ
ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้า
พี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหม
ใจมีหนู
บ้างหรือยัง
เปิดใจ
หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน
แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
แค่เห็นตอนที่หนูยิ้มพี่ก็จะตายแล้วโปรดรู้ไว้ใจพี่ละลายแล้วไม่ว่าจะเช้าและสายแล้วมันก็เห็นหน้าเธอ
ก็ ตายแล้ว อืม
โคตรน่ารักชิบหายกว่าใครที่เคยได้เจอเออเออแล้วบ้านหนูอยู่ที่ไหนเออเออจะรีบไปให้ไวจะบอกว่าชอบแค่หนูและชอบจนเกินห้ามใจและสวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับ
พี่คิดถึงหนูเสมอถ้าพี่ยังไม่มีเบอร์วันไหนที่ไม่ได้เจอรู้ไหมมีใครเขาแอบรอมองหน้าหนู
งั้นก็คงไม่ได้ไลฟ์ด้วยกันแน่ มิเซนสวยจังขอบคุณครับ หรือว่าบิวไปขึ้นกับเขาก่อนไหมบิวไปขึ้นไลฟ์กับเขาแล้วก็บิวเชิญนี่แล้วบิวค่อยลงไงเอาปะ
พี่ยังไม่มีใคร
เพราะว่ามันก็จะไปทางบิวได้ไง
พี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
พี่ก็ละลาย
สวัสดีค่ะ คิมอยากใส่ฮู้ดสีดำ พี่ยังไม่นอนเหรอครับยังไม่นอนเลยครับ
สายตา
เธอมองที่ไรก็ใจสั่น
รู้บ้างไหม
ที่คุยกับฉันทุกวัน
เพลงที่เธอชอบฟัง
ฉันจำได้หมดนะ ที่เราอยู่ด้วยกันแทบทุกวัน สวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยไม่ได้พ่นไฟตั้งนานขอบคุณครับขอบคุณครับ มันหวั่นไหวนะเธอไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก สวัสดีค่ะชิโนะน่ารักหวังคิมมากคิมเป็นมังกรพ่นไฟเหรอคะสวัสดีค่ะแม่แฮมสวัสดีค่ะคุณพิวัฒน์ไม่มาแล้วไม่ได้นานมากสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันแฟนได้ไหม แล้ว นั้นก็ช่างเถอะ อยากได้คำเป็น350,000จังมานานยังมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าคิมลงไลฟ์เมื่อกี้เพราะว่ามันโดนปิดกั้นแล้วก็เลยลงแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมา ขึ้นใหม่ช่างตำนานวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณชิโนะ และใช้ความรู้สึกฉัน ไปรับไปส่ง ขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ คิดอะไรวันนี้ค่ะกีตาร์วันนี้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ทีพี่ทีพักผ่อนเยอะๆหายไวๆนะคะ สวัสดีค่ะคุณกีตาร์ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง ได้แค่เพื่อนนั่งรอ ไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นแฟนได้ไหม งั้นก็ช่างเถอะ ขอบคุณค่ะ พอแล้วค่ะ โมนา วันนี้พิมซื้อของให้แม่เต็มเลยซื้อรองเท้าหนึ่งซื้อ น้ำหอมเบอร์เบอรี่อีกหนึ่ง ช้อปปิ้งอีกเยอะเลยวันนี้พิมเสียหายกับแม่ไปหลายพันเลย หมื่นน่าจะถึง พี่ฟินิกขอบคุณครับ ขอบคุณครับคิดถึงคิมไหมทุกคนอะหล่อมาก หล่อไหมวันนี้รู้สึกว่าตัวเองดูหล่อเหมือนกัน ใส่ฮู้ดแล้วหล่อเลย เมื่อกี้ยังสวยเลยพี่คิมนอนดึกใช่นอนดึกทุกวันเลยวันนี้ค่ะคุณเปเล่สวัสดีครับ ไม่อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นแฟนได้ไหม งั้นก็ช่างเหอะ แกเกินกว่าเพื่อนกัน พอขึ้นไลน์รอบสองเราไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเพราะว่ารอบแรกอะเราพูดไปเยอะมากเลยอะ เออใครเป็นเพื่อนแกวะ ใครเป็นเพื่อนแกวะพี่เจ้า อยากเป็นลุงต่างหากพี่เจ้าอะ อยากจะทำความรู้จัก ไม่เหนื่อยเลยค่ะอยากวิ่งนานๆ อย่าทำให้ผมละเมอนะขอที ถึงทุกวัน และยังฝัน ทุกนาทีถ้าได้เจอกัน อีกสักครั้ง บ้างก็ดีทำตัวไม่ชอบแล้วมาบอกว่ารักตัวเล็กแบบนี้เขาดูแลได้ไหม มาแล้วขอบคุณที่สวัสดีค่ะหล่อขึ้นทุกวันเหนื่อยแย่ ต้องเป็นแบบไหนเธอถึงจะรักล่ะ ต้องหล่อขนาดไหนถึงจะรักคะ อยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก E G Ghost E Ghost เหรอคะสวัสดีครับเขินแทนเลย ทำไมเขินคะ ทำไมถึงเขินคะ ก็ไปเอง แล้วจะคิดทำไมให้มันปวดหัวไหม ทุกคนหลบไปครับกีตาร์ลำเล่มนี้เอง โมนาโคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอซ์ขอบคุณครับกดตะกร้าให้ไปเลยอุ้ยพี่กดอยากกดตะกร้าไหมคะเดี๋ยวน้องขึ้นออเดอร์ให้ ขอบคุณสวัสดีค่ะคุณโมนาโคเหรอ สวัสดีครับ สวัสดี40คนค่ะพี่คิมมองใกล้แบบนี้จะไม่เขินได้ไงคะ ที่ไม่ได้จะชูแค่เอ็นดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก Oh sexy lady girl น่ารักจนผมต้องเพ้อในหัวผมมีแต่เธอ สวัสดีค่ะโดนพี่คิมตกเพราะคิมนกหวีดนกหวีดลงคลิปใหม่แล้วนะไปดูหรือยังกดใจส้มกันเยอะๆใช่ขอใจส้มได้ไหมคะ ใจส้มมันขอได้ไหมคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะคนสวยขอบคุณนะคะ
ที่ยังอยู่ให้ใจของฉันได้เคียงคู่ก็คือจะมี only
สรุปได้เลยว่า love you ทำไมอ่ะงั้นเราต้องวีนอีกแล้วนกหวีดเตรียมอัด คลิปเดี๋ยวจะวีนทีไรเปิดการมองเห็นทุกทีเลยบาดใจ ที่ยิ้มไม่ได้เจ้าชู้แค่เอ็นดูในความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไรอยากจะทำความรู้จัก Oh sexy lady girl น่ารักจนผมต้องเพ้อวีเลยเร็ว TikTok คะทำไมถึงปิดการมองเห็นคะ TikTok เปิดการมองเห็นได้ไหมคะหนูไม่เล่นแอปอื่นเลยชีวิตนี้ตอนนี้หนูเล่นแต่ TikTok เลยนะคะอย่าปิดการมองเห็นเลยค่ะเปิดการมองเห็นเถอะค่ะ ถ้า TikTok ปิดการมองเห็นหนูคงเศร้าเสียใจต้องนอนร้องไห้ไป5 วัน 7 วันน่ะ คือถ้าเปิดติ๊กแบบเปิดการมองเห็นอะแล้วดันคลิปให้ถึงแสนอะ คือหนูจะมีความสุขขนาดไหนหนูจะกลายเป็นคนที่ positive thinking ขนาดไหน TikTok ต้องสองเท่านั้นพี่ตอนนี้ใจหนูเต้นแรงมากทำไมคะ คิมทำอะไรอะ คิมทำอะไรน่ะ อยากความน่ารักอยากรู้เธอชื่ออะไร200,000วิวนะให้เอาอีกแล้วเห็นผลไหมครับนั่นสิคะอยากรู้เหมือนกัน รู้สึกดีที่นอนดึกมากพอเจอพี่คิมโอ้ยคุณพิมพ์คิมไลฟ์หลายเวลาอยู่นะเผื่อคิดถึงเจอคนน่ารักตรงหน้าหนูก็เจอเหมือนกันคิมก็เจอคนน่ารักตรงหน้าคิมเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณเจแปน สวัสดีครับ รักเอาหมดหัวใจ ซ้ำเติมเข้าไป แล้วโอ้เมาให้ตาย จะปักตะกร้าแล้วนะอีกแป๊บนึงอ่ะอีกแป๊บนึงคิมต้องปักตะกร้าแล้วนะ เข้ามาดูกันเยอะๆได้ไหมพี่เล็กสวัสดีค่ะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ น่ารักจนผมต้องแพ้ในหัวผมมีแต่เธอ ละเมอนะขอทีวันอาทิตย์ AI ดันผิดจริงเหรอคะ อันนี้เพิ่งรู้พี่คิมเป็นไงบ้างคะวันเกิดพี่อิงฟ้าสนุกเจอหลายคนเลยเจอ inter fan เยอะเลยคิมจะมีแฟนแฟนจีนเยอะเลยแล้วเขาก็บอกว่าคิมเขาตั้งชื่อให้คิมด้วยชื่อว่าเสี่ยวจิ้น แฟนแฟนจีนเขา ตั้งชื่อจีนคิมว่าเสี่ยวจิ้นเขาบอกว่าที่จีนเขาเรียกนะเจอสิคะเจอคุณเจี๊ยบอยู่แล้วค่ะ เจอคุณเจี๊ยบอยู่แล้วสิคะ เขาบอกว่าเขาตั้งชื่อคิมว่าเสี่ยวจิ้นแบบเขาขึ้นไลฟ์ใช่ไหมแล้วก็ให้ทักทายบอกว่า จำเขาได้ไหมคราวที่แล้วที่เจอตอนงานกีฬาสีกับงานคริสต์มาสอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เปิดรูปให้ดูด้วยนะที่ถ่ายกับคิมคือคิมจำได้แบบหลายคนเลยแล้วก็เขาแบบ พอคิมไปถึงงานปุ๊บคิม แล้วเขาก็มาบอกว่าตั้งชื่อให้แล้วคนที่จีนเรียกคิมว่าเสี่ยวจิ้น ได้เลยค่ะพี่ฟินิกซ์ อยากเจอพี่คิมบ้างจุงอุ้ยมาเลยมาเลยมาเลย มาอีกแป๊บนึงคิมจะปักตะกร้าแล้วนะคะจะปักตะกร้าต่อแล้วนะช่วงนี้โดน TikTok ปิดกั้นอย่างหนัก อย่างหนักหน่วง ทำไม TikTok ต้องปิดกั้นคิมด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยเจ็บฟัน แป๊บนึงจะปักตะกร้าแล้วนะปักตะกร้าแล้วนะพร้อมจะกดหรือยังหนูอยู่ไกลมากนะคะไม่เป็นไรนะไว้มีโอกาสได้เจอแน่นอนนะวันหนึ่งเราต้องได้เจอกันแน่นอนถ้าเจอแล้วกรี๊ดมาเลยนะ <laughs> โมนาอยากกดตะกร้าอะไรปะ เมื่อกี้ได้แล้วกี่ออเดอร์นะ5ปะ ไลฟ์เมื่อกี้ตอนแรกมาเดี๋ยวตอนนี้จะปักตะกร้าต่อแล้ว พรุ่งนี้คิมมีงานเยอะมาก ที่ต้องทำ คือเยอะแบบอลังการ เยอะแบบเยอะเลยอะที่ต้องไปอะ สวัสดีค่ะทุกคนกำลังปักตะกร้านะคะรอสักครู่เดียวนะคะขออนุญาตปักตะกร้าแป๊บนึงนะคะ อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพื่อเธอคนนี้คนเดิมกลับมา เจอกันที่หอคอยสมุทรปราการเนาะจริงเหรอคะเคยเจอคิมเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะพี่โมนา ถ้าเจอพี่คิมหนูจะไปหาค่ะอยากเจอบ้างค่ะพี่เจ้าได้เจอแล้วเหอะใช่ไหมสวัสดีค่ะอุ้ย สวัสดี46คนค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วปักตะกร้าแล้วนะคะตอนนี้ ปักตะกร้าแล้วนะคะตอนนี้ปักตะกร้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเช็คตะกร้ากันเดี๋ยวจะเริ่มที่ตะกร้าฮูดนะคะว่าตอนนี้ใส่ฮูดอยู่ รอแป๊บหนึ่งนะคะคิมขออนุญาตปัก คิมขออนุญาตดูตะกร้าสักครู่สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับกล่องนะคะพี่โมขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคิมเกิดพี่คิม เกิดไปทำให้หนูเขินได้ไงคะเนี่ยเอ้า ไม่ดูไลฟ์หลายวันเลยติดงานสวัสดีค่ะ สวัสดี คิดถึงคิมมันลี่คิดถึงคิมใช่ไหมล่ะพูดมาเลยพูดมาเลยว่าคิดถึงคิมอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม อันเนี้ย ส่งกล่องของขวัญเนี่ยนี่ทุกคนอะอย่างแรกเริ่มเลยฮูด ตอนว้ายพัมกินนี่ค่ะฮูดที่ใส่อยู่นะคะเป็นตะกร้าที่ปักไว้อยู่ตอนนี้นะคะฮูดที่คิมใส่อยู่ตอนนี้นะคะนี่แขวนไว้ตรงนี้มีสีดำด้วยนะคะตัวนี้ปกติ359บาทนะคะวันนี้เหลือ314บาททุกคน มา71คนคิมขอคนละ1ออเดอร์ได้ไหมคะสามารถเลื่อนตะกร้าดูได้เลยนะคะว่าอยากได้สินค้าตัวไหน อยากให้คิมแนะนำสินค้าตัวไหนอยากให้ใส่ตัวไหนให้ดูบอกได้เลยนะคะเพราะว่ามีสินค้าอยู่ที่ตัวเองเยอะมากๆนะคะอันนี้เป็นอันแรกเลยค่ะที่จะโชว์ให้ดูนะคะตัวนี้ใส่อยู่นะคะ359บาทใช่ไหมราคาปกติวันนี้เหลือ314บาททุกคนขอคนละ1ออเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณปูนิ่ม สวัสดีค่ะเห็นพี่คิมเห็นคลิปนี้พี่อิงฟ้าใช่ อันไหนนะคะคืออันไหนอะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้เลยเดี๋ยวดูแป๊บนึงว่าเหลือสีอะไรบ้าง ตอนนี้เหลือสีน้ำเงินขาว น้ำเงินเข้มแล้วก็ชมพูนี่สีขาวน่ารักมากตอนนี้ได้ยอดเท่าไหร่แล้วคิมไม่แน่ใจเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่ายังขาดอีกเยอะอยู่น่าจะประมาณ10,000 20,000มั้งคะยอดตอนนี้ขาดอีกเยอะเลยอยากได้แคมเปญนี้จริงๆแล้วพูดจากใจอยากได้แคมเปญนี้อยากไปเดินแบบ คือถ้าชนะแคมเปญ 350,000 ก็จะได้เดินแบบทุกคน คืออยากได้แคมเปญนี้อ่ะนี่ทุกคนตัวนี้นะคะฮูดอธิภานะคะฮูดอธิภาตัวนี้นะคะสีขาวน่ารักมากเดี๋ยวให้ดูสีดำนะคะโทษนะคะหนูพิมพ์ผิดทุกครั้งเลยไม่เป็นไรลูกสมุนหลับกันหมดแล้วหรอนั่นนี่ลูกสมุนไปไหนไม่รู้เมื่อกี้ คิมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลูกสมุนคิมไปไหนแล้วนี่อันนี้คือสีดำนะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังมันจะเป็นลายเหมือนกันนะทุกคน นี่ What your belief is what you will become นะคะ นี่อะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณเชื่อนะคะมันก็จะเกิดขึ้นในสักวันหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะของอธิภารอบิวแป๊บได้เลยตัวนี้นะคะสวัสดี90คนค่ะสวัสดีค่ะ90คนเข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจนะคะทุกคนวันนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆแล้วก็อย่าลืมกดโค้ดกันนะคะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะคะจะแบบลด 15% เยอะมากนะคะแล้วราคาปกติในตะกร้าก็คือลดอยู่แล้วอย่าลืมกดโค้ดกันถ้ากดโค้ดก็คือลดไปอีกนะคะฮูดที่ใส่อยู่นะคะตะกร้าที่ปักหมุดตอนนี้นะคะปกติ359บาทวันนี้ในไลฟ์นะคะเหลือ314บาททุกคนนี่ อันนี้นะคะมีปกติจะมีสีดำเขียวน้ำเงินเข้มขาวน้ำเงินแล้วก็ฟ้าชมพูนะคะสีที่เหลือตอนนี้คือน้ำเงินน้ำเงินเข้มขาวแล้วก็ชมพูนะคะเหลือสีนะคะตอนนี้สีขาวคืออันนี้เลยน่ารักมากสวัสดี105คนอุ้ยพัมกินร้องหนักมาก นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังปึ้ง ข้างหลังก็จะน่ารักแบบนี้เลยทุกคนมา ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะคะ ขอคนละหนึ่งออเดอร์ทุกคนขอคนละหนึ่งออเดอร์ตะกร้านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปตะกร้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากเคาะใจด้วยนะคะ ฝากส่งใจส้มกันด้วยนะคะทุกคน Pumpkin now สวัสดีค่ะ ใส่แล้วจะสวยแบบนี้ป้าแน่นอน สวยกว่าหนูอีก น่ารักกว่าหนูใส่อีก ถ้าทุกคนใส่อะ ถ้าทุกคนใส่ต้องน่ารักกว่าที่คิมใส่แน่นอน ลองดูไหมคะ ลองรักดูไหม <laughs> ทุกคนมาเร็วขอคนละหนึ่งออเดอร์ ขอคนละหนึ่งออเดอร์ โมนาซื้อยัง โมนาน้องกดตะกร้านี้ไหมกางเกงอะ ตะกร้ากางเกงเนี่ยคิมดูแป๊บหนึ่งตะกร้า21อะ ฮู้ thank you ขอบคุณครับ thank you สวัสดีค่ะคุณโมสวัสดีค่ะ ลองรักทำไมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่ bad boy แบบนั้น ลองรักดูไหมไม่เหมือนใคร เสื้อแบบนี้ออกแบบสวยดีผ้าดีด้วย ใช่ค่ะผ้าดีมากหนูพูดจริงมันใส่สบายมันไม่เป็นขุยอะคือบางเขาเรียกอะไรบางแบรนด์อะพอซักไปบ่อยๆ หรือว่าใส่บ่อยๆ มันจะเป็นขุย ซึ่งอันเนี้ยไม่เป็น หนูพูดเลยเพราะหนูใส่ตลอด ช่วงนี้คือใส่อธิภาบ่อยมากแล้วผ้าดีมาก พี่คิมนอนตอนไหนคะ หนูขอนอนตามพี่คิม น่าจะไลฟ์อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะไลฟ์ถึงตี 1นะคะ แล้วก็น่าจะนอนครับ เพราะว่าพรุ่งนี้คิมมีงานเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์นานมาก ใส่สี เสื้อสีฟอกใส่ดีมาก คืออะไรคะ อะไรคือเสื้อสีฟอกคะ ซักแล้วยังสวยปะสวยค่ะ อันนี้คือซักแล้วนะคะ อันนี้คือซักแล้วค่ะ อันนี้คือซักมาแล้ว อันนี้หนูซักมาแล้วตัวเนี้ย คือยังสวยอยู่เลย อันนี้พูดจริง ๆ คือผ้ามันดี อันนี้ที่เป็นฮูดอะคือมันไม่หนามากนะคะ เป็นแบบเหมาะสำหรับไทยแบบใส่เท่ๆอะไรเงี้ย ใส่ในวันปกติได้ พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงอะคะ พรุ่งนี้เหรอคะ พรุ่งนี้ตื่นช้าได้อยู่ค่ะ แต่ว่าคือคิมมีหลายอย่างที่ต้องทำก็เลยต้องเตรียมก่อน คิดว่าน่าจะตื่นสัก10 โมง น่าจะตื่น10 โมง ไม่น่า ตะกร้า12อันเดี๋ยวคิมเช็คแป๊บนึงตะกร้า12คือพรุ่งนี้คิมมีหลายอย่างที่ต้องทำคิมก็เลยไม่มั่นใจคิมอาจจะตื่นแต่คิมน่าจะตื่น9 โมง แต่งหน้าเสร็จปุ๊บประมาณ10 โมง11 โมงปุ๊บต้องไปคลินิกด้วย ไปไลฟ์ที่คลินิกไปเช็คแผลอีกหนึ่ง แล้วก็พาพัมกินไปทำหมัน ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปส่งพัมกินก่อน หัดนอนเร็วบ้างแหละพี่ขอ ช่วงนี้นอนดึกทุกวันเลยตี 3ตี 4ตลอดเลย แบบ พรุ่งนี้ต้องพาพัมกินไปไว้ที่โรงพยาบาล เตรียมทำหมัน แล้วก็ ไลฟ์กับคลินิกนานเลยช่วง บ่ายสาม 4 โมง 5 โมง ยาวๆแล้วก็มีนัดกับพี่ แล้วก็คิดว่าจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าเข้ากองด้วย หนูตื่นสายพี่คิมพี่คิมก็ช่วงนี้ตื่นสายเพราะพี่คิมนอนน้อย เมื่อคืนพี่คิมก็นอนโอ้ยวันนี้คิมนอนเยอะเพราะคิมป่วยคิมตื่นมาแล้วคิมรู้สึกป่วยแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแบบ ปวดหัวอะไรเงี้ยหนูชิลดูไลฟ์พี่ได้ยาวๆไม่มีเรียนอุ้ยจริงเหรอพิมสวัสดีพิมคิดถึงเราไหม แผนเยอะมากใช่ค่ะพรุ่งนี้เยอะพรุ่งนี้เยอะ พรุ่งนี้ มันไม่ได้เริ่มเร็วแต่ว่าพรุ่งนี้เยอะมากมีหลายอย่างที่ต้องทำ ทั้งไปคลินิกทั้งนัดต้องไปซื้อของเข้ากองต้องพาพัมกินไปหาหมออีกเป็นห่วงพี่คิมพี่คิมทำได้งั้นให้พัมกินไปส่งเราก่อนจริงพัมกินไปส่งคิมก่อนได้ไหมคือตอนแรกวันนี้คิมจะเอาพัมกินไปไว้ที่แม่เพราะแม่มาบ้านที่ชลบุรีใช่ไหมคะวันนี้คิมไปหาแม่มาแต่ว่า กลัวว่าคนอื่นจะดูแลพัมกินได้ไม่ดีเท่ากับเราดูแลก็เลยจองคลินิกหมอเลยบอกหมอว่าเดี๋ยวจะพาไปทำหมันนะคะตัวส้มๆข้างล่างอ่ะเอ้ยคิดถึงพัมกินเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพัมกินไปทำหมันแล้ว พรุ่งนี้จะพาพัมกินไปทำหมันแล้ว เดี๋ยวเขาไปไว้ที่โรงพยาบาลแล้วไปรับอีกทีวันอังคาร น่ารักไหมดูมันทำหน้าดิตอนนี้มันกำลังเป็นฮีทอยู่อ่ะพิมพ์ ดูมันดิทำหน้ามันเป็นฮีทอยู่อะตอนเนี้ยร้องดังมากคิมแทบไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนคิมนอนไม่หลับเพราะว่าพัมกินนี่แหละ พอคิมจะนอนแล้วเขาก็ปลุกคิม ขนสวยมากเลยนะครับไม่เสียงอันไพเราะของพัมกิน จะไม่มีอีกแล้วพิมจะไม่ได้ยินเสียงพัมกินเป็นฮีทอีกแล้วดูมันทำหน้าดิดูพัมกินทำหน้าดิคือเขาเป็นฮีทแล้วเขาชอบทำหน้าแบบนี้ เมียว ดู เหตุผลที่ไม่มีแฟนเพราะว่าพัมกินห่วงนะคะ น้องไปโกรธใครมาคะพี่คิมน้องนั่นดิคะน้องคิมก็อยากรู้เหมือนกัน จ้าทำหน้าโหดมากจริงหน้าเหมือนคิมตอนดูไอ้ปายเมื่อวานเลย <laughs> แรง ดูดิเขาเป็นฮีทนะเขาก็เลยทำหน้าแบบนี้ตอนนี้ ไหน ตัวใหญ่มากใช่ดูดิตัวเท่าคิมเลยอะดูดิ ดูหน้าพัมกินกับหน้าคิมอะ หน้าดึงมากหน้าตึงมากจริงเขาเป็นฮีทนะแล้วเขาเลยทำหน้าแบบเนี้ย ดูดิ ดูเขาตัวเท่าคิมเลยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมามีงานจะมาป่วนพี่คิมบ่อยๆได้เลยยินดีให้เข้ามาป่วนครับ <laughs> หน้าเราออกใช่ไหมไม่มันปกติหน้ามันน่ารักกว่านี้แบบมันชอบทำอย่างนี้ตอนช่วงที่แบบอันเนี้ย ที่ฟูไม่ใช่ขนไหมน่าจะเป็นอ้วน คือมันน่าจะอ้วนด้วยดูดิ อ้วนด้วยขนด้วยอ่ะเดี๋ยว อุ้มทีหนึ่งอ่ะหูครึ่งตัวคิมอ่ะ ดูดิดูเขาดิ คือเขากินเยอะมากแล้วคิมก็ให้อาหารอย่างดี คิมให้กินอาหารอย่างดีคิมกลัวว่ามันจะไม่สบายคิมกลัวว่าถ้าแบบมันเป็นอะไรไปแล้วคิมจะเสียใจก็เลยดูแลให้ดีที่สุดแต่ว่าอย่าลืมกดตะกร้ากันนะคะตัวนี้นะคะเป็นตะกร้าที่ปักหมุดอยู่นะคะไม่ใช่เปลี่ยนตะกร้าแล้วเป็นตะกร้า12อ๋อเสื้อฟอกสีตัวนี้นี่เองพี่เจี๊ยบชอบอันนี้เหรอคะปกติหนูไม่ชอบสีซีดเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจได้อันนี้คือไทยพี่เจี๊ยบ น้องชื่ออะไรคะน้องชื่อพัมกินอุ้มแล้วทะลักแขนสุดยังเล็กกว่าพี่ซับคือใครอะคะใครคือพี่ซับอะ กี่ขวบแล้ว1 ขวบค่ะ <laughs> เฮ้ยใช่ปะ2แล้วดิหรือ1พิมพ์พัมกินกี่ขวบแล้วลืมแล้วอะ บิวหายตัวแล้วค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้บิวพักบ้างไม่เป็นไร ซับคือแมวพี่ปายจริงหรอ ทำ ไม่คิมไม่ตั้งชื่อแมวเป็นชื่อมงคล เพราะว่าถ้าเกิดเราด่ามันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเหมือนแบบ อันนี้ไม่ได้ หุยพิมพ์จำเก่งมากถูกจะใกล้แล้วค่ะใกล้จะครบ2 ขวบแล้วหนูอยากเห็นพี่คิมอ้อนคนดูจังเลย กดตะกร้าให้หน่อยได้ไหมคะ กดตะกร้าได้ไหมคะ เธอคะ กดตะกร้าให้หน่อยได้ไหม ได้ไหมล่ะ นี่ไงอ้อนแล้ว อ้อนแล้วจะกดตะกร้าให้เปล่า พี่ซับคือถังแก๊สแล้วพัมกินเป็นอะไรอ่ะ แล้วพัมกินเป็นอะไรอ่ะถ้าซับเป็นถังแก๊สอ่ะ แล้วพัมกินคืออะหยัง ฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่าไม่มากเกินไป ปานฟ้าชอบกินชาเขียวสวัสดีค่ะคุณปานฟ้าอุ๊ยชอบกินชาเขียวเหมือนคิมเลยคิมช่วงนี้คิมติดชาเขียวมากเลยค่ะคิมก็ชอบกินชาเขียว แต่ว่าต้องเป็นชาเขียวอเมซอนนะคะอันอื่นมันยังขมไปยังกินไม่เก่งเหนียวก็ชอบกินชาเขียวเหมือนกันสวัสดีครับ วีนี่ you miss me right? What I want to see you when I have final competition Miss Grand Thailand 2025 in next month. You should to come to see me or cheer up me นะ in Thai. Do you want to come Thailand ไหม เดี๋ยวรอวันที่28นะคะหนูจะขอเลขบ้านพี่สาวภาษาอู้ได้เลยขอบคุณนะคะ แค่แบบจะ support ก็ดีใจมากๆแล้วขอบคุณนะคะคนสวย อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย ขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บนึงนะ ไปคุยกับแม่แป๊บเดียว เดี๋ยวมา ไปคุยกับแม่แป๊บ แป๊บนึงนะ ไปหาโทรหาแม่แป๊บนึงแป๊บเดียวนะ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ รอแป๊บโทรหาแม่แป๊บ รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ แต่ว่าถ้าใครจะนอนก็นอนก่อนได้เลยนะคะ ฝันดีนะคะ แต่ถ้าคิมคุยธุระเสร็จเดี๋ยวคิมมาไลฟ์ใหม่นะ ถ้าคิมยังไม่ง่วงด้วย <laughs> แป๊บเดียวคุยกับแม่ก่อนนะคะ แป๊บเดียว